บริเวณต้นหาดเจ็ดตะวันเนี่ยก็จะ อะไรเลย นะ ก็ใช้การโค้งคำนับโค้งคำนับเสร็จท่านกลับมายืนอยู่ในท่าตรงนะครับ ท่านผู้ว่าจะมาเปิดกรวยถวายราชสักการะเนี่ย นะท่านผู้ว่าท่านเดียวนะครับท่านจะลดมือลงแล้วก็ไปเปิดกรวยและท่านจะไปหยุดยืนอยู่ที่บริเวณพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี คล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนาง วันนี้ มือลง
จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทาน เพื่อส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีของประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ในการร่วมกันบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์ พัฒนาชุมชนในพื้นที่ต่างๆ บรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาให้แก่เพื่อนร่วมชาติ ทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข ข้าพเจ้าทั้งหลายต่างปลื้มปิติที่จะน้อมนำ
พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ถนนนะครับเป็นการเก็บขยะตลอดแนว อาจจะมีแนวถนนแนวร่องน้ำ ก็อยู่บริเวณ พัสดุอุปกรณ์ พวกถุงดำถุงมืออะไรต่างๆเนี่ย
โอเค อยากมีหนึ่งทิ้งกัน หนีเนี่ย
เพียบเลยถึงล่างอ่ะเพียบ
ลงมาเลย
ทีครับพี่